하나 둘 셋 สวัสดีครับคุณอันไปไหนนะไปไหนมา
สวัสดีครับ ไปเกาหลีมาครับ
ไปจังหวัดปูซานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคไหมครับ
ก็โอเค
โอเคเราก็ไม่เจอสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ครับ
ก็ เราไม่ดู TikTok นานแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะดูอะไรเหรอครับ
วันนี้เราจะดู TikTok ที่แบบตลกตลกทั่วไป
อ๋อตลกตลกทั่วไปเกี่ยวกับที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ไม่มีพูดอะไรเลยเปิด TikTok ให้เลยครับ
เปิด TikTok ให้เลยครับ
พระ
เอาเท่าไหร่ อันนี้มีงานเหรอ
โอ้
<laughs> โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ทำไมทุกคน
นอนเนอะอะไรวะ
เออ แม็ก
พี่แม็กอะใช่ไหม
พี่แม็กไปไหน
ไม่รู้
ขี่รถไปให้ยายหน่อย มันได้ยินอะไรแม่ดูมันเด็ก
โอ้ คุณพระเร็วมากครับ
โอ้ชอบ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 ความเร็ว
อ่า
โอ้ไวมากเลยอะ
โอ้
อันตรายปะเนี่ย
ใช่ น่าจะ
แม่ตั้งใจนะอธิษฐานขอพรเยอะๆนะแม่งานจะได้ปังๆเฮงๆแม่
อืม
ปล่อยเลยแม่
โอ้ โอ้
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ โอเคไหม
โอเคมั้งเขาอาจจะไอมั้ง
เออ
ไอ
อ่าโหอันตรายมาก แต่น่าจะไม่มีจระเข้
E a partir desse momento, taca aqui o curu.
ว่าไง เติมรถมาจ้า
รออะไรนะลูก
รอแล่รอแล่รอแล่รอ
รออะไรแม่งบ่ หุยกูบ่ไงเลยเลยนี่
อ้าวเทว่า
โอ้
โอ้
เก่งมาก
อ้ายน่ารัก น่ารักมากเลยอะ
น่ารัก
ทำไมแม่เราทำไม่ได้อะ
ใช่
อุ๊ย สาวหน้าตาเกาหลีทำผ้าเช็ดหน้าตก ตรงสเปคกูเลยหยิบให้ดีกว่า แต่ก็ดันมีหนุ่มโอปป้าเกาหลีคนหนึ่งคิดเหมือนกู พวกเราสองคนก็เลยแย่งผ้าเช็ดหน้ากันเพื่อไปคืนเธอ แต่ยังไม่ทันเอาไปคืนเลยสาวเกาหลีก็มารับเองกับหนุ่มโอป้าเกาหลีซะแล้ว ดูของที่เธอพกมาสงสัยจะชอบเกาหลีมากๆและนี่เปิดซีรีส์ทาบหน้าโอป้าใส่หน้ากูทำให้สาวเลือกกูเพราะหน้ากูเป็นหนุ่มโอป้าเกาหลีไปแล้วแต่หนุ่มหล่อมันไม่ยอมง่ายๆมันทาบหน้าที่โอป้าเกาหลีเหมือนกัน สาวสับสนครับไม่รู้จะเลือกใครดีแบบนี้ต้องใช้ความเกาหลีให้สุดทางราดกิมจิใส่ตัวเองเลยอุ้ยเธอผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดให้สงสัยจะหลงรักเราซะแล้ว
เอ้ย
แต่สาวบอกเปล่ายังไงกูก็เลือกคนที่หล่อกว่าอยู่ดี
อ๋อ
โอ้โห
เก่งมาก
เต้นเก่งมากเลยอะ
ตำรวจเต้นได้เหรอ
แต่เขาทำอะไรเมาแล้ว
น่าจะตำรวจปลอมหรือเปล่า
เออตำรวจปลอมใช่ไหม
ลมดีเต้นกลางสี่แยก
ไม่รู้
กูโดนจับไงวันนั้นน่ะ
เออ
ตำรวจปลอม
ตำรวจปลอม
อย่าไปเชื่อ
อ๋อ เออ
ตำรวจปลอม
พื้นฐานคนมันต่างกัน
อ๋อคุณลุง
ทำไม แล้วคุณไม่เชื่อมั่นผมว่าผมทำเพื่ออะไรเนี่ย คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมา2 ปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง
อ๋อผู้เป็นสันนิวใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ใช่
คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
เขาจะอดตายอยู่เนี่ยรู้ไหม
ข้าบอกให้หยุด ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
โหตายเลยอะ
น่ารำคาญ
พี่เหมือนโมโหมากเลย
เออ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
อ้าวมึงมาดูพัดลมมินิมอลตัวนี้กูกำลังสงสัยว่าเขาผลิตมาให้คนหรือว่าแมวใช้กันแน่นี่มึงดูนะกูจะปิดพัดลมกูเปิดปิดเปิดปิดยังไงแม่งก็ไม่ได้ยังไงต้องลำบากลูกกูอีกแล้วเพราะคนเดียวที่จะเปิดปิดพัดลมกูได้ทั้งคืนนั่นก็คือ
<laughs> ทำไมไม่พูดได้
แมวกูค่ะแมวกูเท่านั้นเทพเจ้าแมว
ลำบากเลย พระเจ้าแมว
อือหือ ดูหน้าแม่ดิ เอามา
อ๋อตำส้มตำ
อือหือ <laughs> น้องคนนี้กำลังดังเลยอ่ะ ช่วงนี้
อ๋อน่าจะโฆษณา
มันทำไม่เป็นเลยอะ โหแม่ เออใส่ผงชูรส
ผงชูรส
ปลาร้า
อ๋อน้ำปลา
มะนาว
มะนาว
ปลาร้า เอออยากกินส้มตำอ่ะโอ
เออ้
แซ่บปอ แซ่บ อะไรอะชุงมันชิคกินเหรอ อ๋อเกาหลี
ก๊อปปี้โชว์เป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วตอนแรกจะลองแบบเขานะคะ ลองไม่พากย์เสียงดู แต่ฉันเป็นคนพูดมาก ไม่พูดแล้วมันจะเงาเงานี่ขอเป็นนมช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่นี่เกาหลี
น้ำซองในเกาหลีอีกแล้ว อยากจะลองให้ได้ทุกรสเลยมันเห็นคลิปนี้ก็คือจำหน้าโดเรมอนเอาไว้ ราคาคือไม่แพงอ่ะมันน่ารักอ่ะเริ่มเปิดน้ำแข็งกันก่อน
เออไม่แพงที่เกาหลี
แต่ที่ไทยไม่มีเนาะอันเนี้ย
เลยน้ำแข็งเขาขายเป็นแก้วแบบนี้
เออ
ก็มีสาวเกาหลีมาอยู่ข้างหลังจ้าอีกซองแล้วก็เทเลยเ
ที่เกาหลีถึงนี่เยอะมาก
ใช่ใช่ถ้าไปเซเว่นก็ซื้ออันนี้แหละ
ทลงไปเลยจ้า จุดนี้ฉันกลัวเลอะมากทุกคนอ่ะสีเข้มข้นเหมือนใส่น้ำตาลเยอะกว่านม
น่ากินจัง
แล้วเราก็ปิดฝาจ้าหลังจากนั้นเราก็ทิ้งขยะค่ะก็ใส่หลอดกันก่อนค่ะทุกคนคนเขานิดนึงนะจ๊ะช่ำๆก็ทิ้งซองไปเลยจ้าลุงถางชิมหน่อยสิอร่อยทุกคนถูกด้วย
ราคาถูกด้วยประมาณ 30 กว่าบาท 40 บาทประมาณ
โอเค วันนี้เราดู TikTok ของประเทศไทย จริงๆสองคนอ้วนมากๆครับหลังจากดื่มเหล้า
ใช่อ้วงนอน
อ้วนนะหน้าตาไม่โอเคครับโอเคเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย